ชื่อจากเดียวเอ้ยชื่อจากเดียว
วาย
สวัสดีค่ะ
กระจายตามร่องได้ทั่วแผ่น
สวัสดีห้าร้อยสิบแปดท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันทุกท่านเลยค่ะ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรือง
คนรอชม
ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่านะคะ
เนี่ยเป็นนางเอกที่มาจาก
ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ทุกท่านเลยค่ะ อุ๊ย ใกล้หวยออกแล้ว วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว
ติดตามเจาะลึกเบื้องหลังกว่าจะเป็น
อันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้เวลาหกโมงเย็นดูทีวีกด
ใช่ป่ะ หวยจะออก
ดูมือถือกดสาม
อีก สี่วันข้างหน้า
ชั่วโมง
<laughs> ได้ลุ้นกันอีกแล้ว ได้ลุ้นกันอีกแล้ว
เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งด้วย Micro Epidemic ไฮยาเล็กกว่า
ได้ลุ้นลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี
Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคยพร้อมแบบซองลองเลยจาก
่
L'Oreal Paris
สวัสดีค่ะ
นี่แหละพอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพู
ขอบคุณนะคะที่เข้าร่วมไป
กลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิท
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก ท่านตาทานข้าวอยู่นะคะ ทานข้าวคนเดียว เพราะคุณยายทานข้าวอิ่มไปแล้วนะคะ
ว่าผมเป็นสัปดาห์นี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์ไม่รู้จริงๆ
อายุเพิ่มคอลลาเจนยิ่งลง
ข้าวพ่อคลุกกับไข่ตุ๋นนะคะ
รู้สึกกระชับดูกระจ่าง
ข้าวพ่อคลุกกับไข่ตุ๋นแล้วก็
Super Ten Youth Protect
กะหล่ำปีแครอทปั่นกับไก่ด้วยนะคะ ปั่นแล้วก็เอามาคลุกกับข้าว
ร้องทุกเช้าต้องขนาดโจ๊กสิ
พ่อจะกินข้าวหมดชามทุกวันเลย
หอมมะลิแท้เนื้อ
มีกำลังใจ มีผู้คนมาให้กำลังใจเยอะแยะเลย ขอบคุณนะคะ ใช่ป่ะ เออ เออ ยักหน้าหงิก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 
ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่าง
ยักหน้าหงิกหงิกหงิก
แก้แสงดับหนึ่งแปดปีซ้อนดีมอลต์นมมอลต์รสช็อกโกแลตเติมสิ่งดีๆให้กล้าเรียนรู้กล้าลองดี ดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ฉันจะพาสาวไทยเข้ากรุงเทพไปรักษาตัว จะได้ไม่มีใครมาก่อกวนขับไล่ แล้วก็ไปบอกแม่ฉันด้วยนะว่า สาวใหญ่เนี่ยเป็นคนของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครมารังแกมันเด็ดขาด
เฮ้ยมีเด็กมาปีนอยู่ตรงนี้
แล้วถ้าแม่เธอยังไม่ยอมจบ
มีเด็กมาปีนอยู่ตรงนี้
แหลกแน่
มีหมาน้อยมาปีนอยู่ตรงนี้หมาน้อย
ปรุษ พรุ่งนี้ก็เข้ากรุงเทพไปค้ำสาวใหญ่เลย แม่คุยกับอายงยุทธแล้วเรื่องที่จะย้ายเราเข้าไปประจำอยู่ที่กรุงเทพ
แม่ครับแต่ว่า
ถ้าคนที่ปากเกาะงามยังรังเกียจสาวใหญ่ได้ แล้วทำไมเขาจะรังเกียจไม่ได้
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
รุธทำตามใจตัวเองมานานแล้วนะลูก ถึงคราวแล้วที่รุธจะต้องฟังแม่บ้าง แกเอากระเป๋าของสาวใหญ่ขึ้นไปเก็บด้วย สาวใหญ่จะมาพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ แล้วแกก็ช่วยฉันดูแลด้วย
ต้มซุปจะใส่ มะเขือเทศกับ หอมใหญ่นะพ่อ สีขาวๆว่าหอมใหญ่
นี่ ยงยุทธรออยู่ รีบไปคุยซะ ได้เรื่องยังไงแล้วก็มาเล่าให้แม่ฟังด้วย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหนึ่งร้อยเก้าสิบสองไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีหกร้อยสี่ท่านค่ะ ที่เข้ามา ร่วมเป็นกำลังใจให้คุณตานะคะ ขอบคุณค่ะ
เลยนะคะ หนูไม่อยากจะย้ายตอนนี้หรอกค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะคะ
นี่แกคิดว่าฉันไม่รู้ใจลูกชายฉันเหรอ ไม่ว่างานจะจ้างมันจะเป็นยังไง
ขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเจริญก้าวหน้านะคะ
รุธก็ขับไปจากมันไม่ได้ง่ายๆหรอก เพราะฉะนั้นทั้งแกแล้วก็ตารุธ
สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลย
ก็ไม่ควรที่จะอยู่ที่ปากเกาะงามอีกต่อไป บรรยากาศเดิมๆสิ่งแวดล้อม